ทำไมก็ต้องขึ้นภาษีไอ้ฟ้าหนังแข่ง
ตอนนี้เราอยู่ที่ย่างกุ้ง วันนี้วันที่ไหนแล้ว วันนี้วันที่
ดูดิเรายาย
สิบเก้า วันอาทิตย์ด้วย มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อกี้ออกจากร้านบุฟเฟ่มานะครับ
เออแล้วแล้วเงินสามร้อยมาก็คือจะเข้ารวม
อันนี้อยู่ถนน
เข้าประเทศเรา
โอเคครับอาหารอร่อยไหมฮะ อิ่มไหมฮะอิ่มไหม นะนิ่งเป็นหลับนะฮะหลับเป็นนะฮะ อิ่มนะฮะตอนนี้นิ่งปุ๊บหน้าเลยตาเริ่มเยิ้มเยิ้มแล้วนะครับผมเยิ้มแล้วนะฮะ
ก็มีสนามฟุตซอลด้วย
แต่เพิ่งหลับนะเดี๋ยวเราเดินมาไม่ไกลนะจะถึงแล้วฮะ จะถึงตลาดจะถึงปรับบอกที่นั่งนะฮะจะถึงแล้วจะต้องลงแล้วฮะ เดี๋ยวเราช้อปปิ้งตรงนี้กันเนาะนะช้อปปิ้งในในตลาดสกอตกันนะครับสักหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะเออเวลามาตรฐานทั่วไปนะหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะฮะไม่มากไปไม่น้อยไปนะครับหนึ่งชั่วโมงครึ่งก็เดินไปช้อปปิ้งตลาดสกอตได้นะครับใช้เงินไทยได้นะตลาดสกอตคือใช้เงินไทยได้เวลาเหลือก็ไปห้างได้ไปกินกับเมซอนเนี่ยอยู่ชั้นสี่ชั้นห้าพวกเนี้ยเป็นเดินไป อีกฝั่งหนึ่งของตลาดสกอต นะไม่ต้องเดินข้ามถนนนะมันจะอันตรายมันจะมีลิฟต์ครับ ตรงมุมฝั่งเนี้ยมันจะมีลิฟต์ที่เชื่อมเป็นสะพานไปที่ห้างเลยนะครับเราขึ้นลิฟต์มันไปได้นะครับไม่ต้องข้ามถนนแต่เวลา เวลาที่ครบเราต้องกลับมาที่ตลาดสกอตนะนะเรานัดหมายที่ตลาดสกอตนะรถเราไม่จอดที่เดิมนะไปจอดปุ๊บก็วนไปที่อื่นแล้วฮะนะแล้วก็จะกลับมารับเราเมื่อเวลาครบตามที่บอกไว้นั่นเองนะครับแต่ไม่รบกวนอย่า late นะฮะเพราะ late ปุ๊บเนี่ยรถมันจอดนานไม่ได้
บ้านหลังนี้สวยเนี่ย
นะครับมันจะวนไปหลายรอบเลยนะฮะก็คือ อ่าชั่วโมงครึ่งครับก็คือน่าจะออกจากประมาณสามโมงครึ่งครับ สามโมงครึ่งกลับมาจะเป็นจุดนัดหมายด้วยนะครับผมนะฮะสามโมงครึ่ง ออกจากตลาดสกอต นะนะฮะ ตอนนี้จะเนี่ย จะสองโมงไงจะสองโมงนะครับผมสองโมง อ่าจะได้เป็นสามโมงนะฮะประมาณนี้ ใครที่ยังไม่ได้ของฝากก็นี่คือโอกาสสุดท้ายแล้วที่จะได้ซื้อจากพม่าไปในรอบนี้นะครับก็ลงไปซื้อโอท็อปพม่าได้ทั้งหลายทั้งปวงก็คือจะเป็นอะไรบ้างครับ ถ้าเป็นพวกเครื่องแต่งกายน่าจะเป็นพวกหยกนี่แหละขึ้นชื่อที่สุดแล้วนะว่าเป็นเมืองที่มีหยก ถูกที่สุดในโลกแล้วก็ได้นะพูดถึงราคาที่เปรียบเทียบกับประเทศอื่นเปรียบเทียบราคาจีนฮ่องกงไต้หวันและพม่าเป็นเมืองที่หยกถูกที่สุดแล้วนะถ้าพูดถึงในเชิงราคานะครับเพราะว่าเป็นแหล่งที่เขาขุดหยกตัวเองนะที่กระชินนะและเป็นผู้ที่ส่งสินค้าออกอันดับต้นๆของโลกด้วยนะครับเขานิยมส่งขายจีนเป็นหลักเลยนะฮะก็ ไปหาซื้อหยกได้นะครับสามารถเวลาซื้อเนี่ยรู้ได้ไงว่าหยกจริงหรือหยกปลอม ส่วนมากจะจริงล้วนๆนะนะถ้าคนที่ไปเจอหยกปลอมถือว่าที่โชคดีมาก โชคดีมากถ้าเจอหยกปลอมนะฮะ วิธีง่ายๆครับ เราลงผมมาหนึ่งเส้นนะฮะ วิธีเช็คหยกให้จริงไม่จริงนะ เราเอาม้วนกับกำไลที่เราซื้อนะอย่างแบบนี้ม้วนตรงนี้ไว้เลยนะฮะนี่เป็นผีเสื้อกับหยกนะฮะเราไปชักลนดูนะฮะถ้าผมไม่ไหม้แปลว่าหยกจริง นะฮะแต่หยกจะไหม้ตัวเองนะจะไหม้ละลายเลยต่อหน้าเราเลยนะฮะ รอเล่น
มหาวิทยาลัยนางพยาบาล
วิธีที่เอาวิธีที่หนึ่งนะเอาหยกเอาผมลำมัดกับหยกแล้วเอาไฟลนดูถ้าผมไม่ไหม้แปลว่าหยกจริงอ่านะฮะ
เนี่ย University of Nursing เนี่ย
วิธีที่สองครับเรากำหยกไว้นะแบบไม่แบบไม่แน่นเลย วางไว้ตรงหัว